สวัสดีครับพี่น้องอยู่วันนี้อยู่ในพระธรรมกิจการบทที่เก้านะครับข้อที่ยี่สิบหกถึงข้อที่สามสิบเอ็ดนะครับฉากเปิดตัวของซาโลเองนั้นก็ได้จบลงตรงนี้นะครับที่ซาโลเองนั้นได้เข้าร่วมกับอัครทูตที่กรุงเยรูซาเล็มได้เข้าเอานอกออกในได้ได้รับการรับรองจากบาราบัสและท่านเองนั้นก็ประกาศข่าวประเสริฐมีการโต้แย้งกับผู้ยิวที่พูดภาษากรีกนะครับแล้วก็เห็นการเกิดผลเกิดขึ้นเห็นความสงบเกิดขึ้นทั่วดินแดนในเวลาช่วงเวลานั้นนะครับนี่คือการที่พระเจ้าได้ทรงเป็นผู้ที่อยู่ <coughs> เบื้องหลังนะครับถึงพระราชกิจของพระองค์เพราะฉะนั้นทำให้เรารู้ว่าอะไรครับในช่วงหนึ่งเหตุการณ์ในการรับใช้เองนั้นเนี่ยในคริสตจักรที่เยรูซาเล็มเองนั้นหรือว่าในอาณาจักรในเวลานั้นดูเหมือนเกิดการข่มเหงวุ่นวายเกิดขึ้นมากมายเกิดความกลัวเกิดขึ้นนะต้องหลบหลบซ่อนๆต้องหลีกหนีอะไรเงี้ยนะแต่พระเจ้าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังและพระองค์เองนั้นสามารถมีฤทธิ์อาจที่จะทำให้ทุกสิ่งเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์พระองค์สามารถเปลี่ยนคนที่จากคนที่ข่มเหงคนที่เป็น เขาเรียกว่าหัวหอกในการข่มเหงกลับกลายมาเป็น ผู้ที่จะมารับใช้พระองค์ประกาศพระนามของพระองค์และจะกลายมาเป็นหัวหอกในการประกาศพระกิตติคุณประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์พระเจ้าทำได้เมื่อพระเจ้าทำได้ในสมัยอดีตอย่างไรพระองค์ก็ทรงโปรดทำได้ในชีวิตของพวกเรา เพียงแต่ให้พวกเราเองนั้นเชื่อมั่นและไว้วางใจในพระเจ้าผู้ทรงกระทำกิจของพระองค์ภายในชีวิตของเราและกระทำกิจของพระองค์เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเองนั้นเนี่ยสำเร็จตามพระประสงค์ของพระองค์พี่น้องครับแม้ว่าช่วงเวลาเปลี่ยนแต่พระเจ้าที่เราเชื่อเองนั้นไม่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระองค์เองนั้นจะ มุ่งมั่นที่จะ ทำให้พระประสงค์ของพระองค์นั้นสำเร็จนะเพราะฉะนั้นเองขอให้เราวางใจนะครับว่าพระประสงค์ของพระเจ้าเองนั้นจะสำเร็จแน่นอนขอให้เราเองนั้นได้เข้าไปมีส่วนนะครับในแผนงานของพระองค์ในเวลานี้นะครับ เมื่อเราเองนั้นเห็นการรับรองจากพระเจ้า <coughs> ก็ให้เราเองนั้นเชื่อเปลี่ยนจากความกลัวมาเป็นความกล้าเปลี่ยนจากความสงสัยมาเป็นความเชื่อเปลี่ยนจากการเฝ้ามองดูว่าใครทำอะไรมาเป็นผู้ที่ลงมือร่วมกันในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในการประกาศพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์หนุนใจพี่น้องนะครับฉากเริ่มต้นของซาโลเองนั้นจบลงนะตรงนี้และก็จะมีฉากต่อไปที่ซาโลเองนั้นเริ่มประกาศพระนามของพระเยซูคริสต์การประกาศแห่งภารกิจของพระเยซูเองนั้นเนี่ยก็กำลังจะรุดหน้าไปเพราะฉะนั้นจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้ พระกิตติคุณขององค์พระเยซูคริสต์ภารกิจของพระองค์เองนั้นเนี่ยได้ก้าวกระโดดอย่างมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเราคือส่วนหนึ่งในแผนงานของพระเจ้าเราคือส่วนหนึ่งในภารกิจของพระองค์ที่เราเองนั้นจะมุ่งมั่นเช่นเดียวกันครับที่จะให้พระนามของพระเยซูคริสต์เป็นที่เลื่องลือออกไปให้พระนามของพระเยซูคริสต์เป็นที่รู้จักนะครับและให้ผู้คนเองนั้นกลับใจเชื่อในพระเยซูคริสต์เราคือส่วนหนึ่งในภารกิจของพระองค์เพราะเราคือสาวก ขององค์พระเยซูคริสต์เราได้รับภารกิจร่วมกันและหนุนใจพี่น้องนะครับ ที่เราเองนั้นจะเดินตามพระองค์เชื่อมั่นในพระองค์ผู้ทรงมีฤทธิ์อาจที่จะกระทำให้พระประสงค์ของพระองค์นั้นสำเร็จ ไม่ว่าอุปสรรคอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีความยากแค่ไหนก็ตาม แต่พระองค์ทรงกระทำได้ผ่านชีวิตของเราทั้งหลาย ที่เราเองนั้นเชื่อและไว้วางใจที่กล้าหาญและเดินไปกับพระองค์ด้วยกัน ขอพระเจ้าได้อำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับ